เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้นะครับอยู่กับรีวิวนะครับเพื่อนๆนะ ผีนะฮะภูตผีธาตุมืดเนาะนะครับก็เป็น น้องวาเลสกานะครับโอ้โหไอดีนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นคนที่เล่นนะครับนะแม่ผีมืดเนี่ยนะครับได้เก่งมากๆนะนั่นก็คือนะครับไอดีของจานโก้นะหรือว่านะครับในกลุ่ม Summoners War เนี่ย คือจานโก้นะครับเนาะทีมโอริโอนะครับนะคนที่แบบโปรไฟล์ยืนหล่อๆนะครับอันนั้นที่เรียกว่าเห็นคลิปบ่อยๆเนี่ยใช่เลยนะวันนี้ก็เลยแบบขอหยิบนะครับขอยืมมารีวิวเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเนาะใครที่มีนะครับแม่ผีธาตุมืดเนี่ยนะครับจะได้มาเล่นเป็นแนวทางบอกเลยว่านะครับตัวนี้โคตรเก่งนะแล้วก็เรียกว่าโกงเลยแหละนะเพื่อนๆ ซึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเนาะตัวนี้นะครับในส่วนของ วาลัสกาเนาะนะฮะ เอ๊ะมันอ่านว่าวาลัสกาป่ะทุกคนหรือว่าเวลาสกาครับเพื่อนๆนะ <laughs> อันหลังนี่ไม่น่าใช่นะนี่ผมมุกเฉยๆนะครับตัวนี้นะครับผมเนาะก็จะเป็นสายสนับสนุนนะครับโดยที่เลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็ stat อื่นๆนะครับก็จะไม่ค่อยโดดเด่นละนะครับในเรื่องของ defense แล้วก็เลือดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะปลุกมาได้ต้านนะครับนะโดย stat โดยการปลุกมาอาจจะไม่ค่อยแบบว่า stat ดีเท่าไหร่แต่บอกเลยว่า skill โคตรดีนะครับ skill ที่1นะครับเป็นการโจมตีศัตรูนะครับแล้วก็ดูดซับเกจเนาะมีโอกาสเนี่ยที่ 50% ที่จะดูดซับเกจนะครับโจมตี 15% แล้วก็ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นนะแรงตาม HP สูงสุดนะครับอัพเต็ม ตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับในส่วนของ ดูดซับเกจนะก็อัพให้เต็มเลยครับแล้วก็ความเสียหายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับตรงนี้บวกเข้าไปอีกถึง 25 เลยนะเพื่อนๆนะก็จะมีโอกาส 75% เลยนะครับที่จะมีโอกาสดูดซับเกจ 15% เนาะแล้วก็ skill นะครับ skill ที่2นะทุกคนนะครับ skill นี้เป็นนะครับ skill คล้ายๆกับธาตุน้ำ นะครับใครที่ยังไม่เคยดูธาตุน้ำผมมีคลิปรีวิวในช่องนั้นเพื่อน หรือว่าใครอยากให้ทำคลิปรีวิวภาคใหม่ของธาตุน้ำก็ได้นะครับเพราะผมเองก็โมใหม่มาใช้แบบโคตรดีเนาะ ท่า2นะครับเป็นการแบ่งความเสียหายที่เท่ากับ HP สูงสุดนะครับของตนเนาะนะครับในส่วนของอัตราเครื่องสังเวยนะทุกคนนะนี่ครับอัตราเครื่องสังเวยก็คือทุกครั้งที่พวกนะครับเนาะแล้วก็ศัตรูเนี่ยนะครับในสนามเนี่ยได้รับความเสียหายเนาะเครื่องสังเวยก็จะสะสมในคลังนะครับแล้วก็ หากมี monster ตัวใดนะครับตายนะเครื่องสังเวยก็จะสะสมได้เต็มทันทีแล้วก็ skill มันจะเรืองแสงนะทุกคน นะครับ นี่นะครับเมื่อมีแล้วเครื่องสังเวยเต็มนะครับเวลา cooldown ของ skill ก็จะลดลง1 turn ด้วยแล้วก็หากใช้ skill นะครับตอนที่เครื่องสังเวยเต็มเนี่ยเครื่องสังเวยก็จะถูกใช้ไปทั้งหมดนะครับอัพเต็ม cooldown แค่4 turn นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ skill ultimate นะหรือว่า passive skill นะครับ เมื่อพรรคพวกนะครับที่ HP เนาะนะครับลดลงเนาะ โจมตีศัตรูนะครับความเสียหายจะเพิ่มขึ้นเนาะตาม HP ที่ลดลงด้วยนะครับหากมี monster นะครับตัวใดตายระหว่างการต่อสู้เกจ นะครับโจมตีของตนก็จะเพิ่มจนเต็มนะฮะก็เรียกว่า ผมก็เคยเจอมันตอนที่มันฆ่าเพื่อนผมมาตายเนาะแล้ว demon ผมเกิดขึ้นมานะครับ ผมกระโดดไปนี่ฆ่าอีกทีนึงนะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่จะหยิบ demon ไปปะทะน้องเนี่ยก็ดูดีๆนะเพราะว่าเกจโจมตีของน้องนะครับจะเพิ่มจนเต็มนะครับ <laughs> นะฮะแล้ว leader skill เพิ่มพลังโจมตีในเนื้อหากิลนะครับ 44% เนาะ อ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็น rune ภายนอกเนาะก็จะเป็น rune ทั่วไปนะ HP นะครับทำถึกๆนะทุกคนนะ HP ล้วนเลยนะครับเลือด 38,000 เนาะแล้วก็ flag นะครับ damage แรงตาม HP damage แรงตาม speed เนาะ นะครับผมประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใน RTA กันดีกว่านะครับผม ใน RTA นะครับเพื่อนๆเนาะตอนนี้ก็อยู่เรียกว่า3 มิลแล้วนะครับ <laughs> นะครับผมโดยที่ rune นะครับของเจ้า VELASKA นะเพื่อนๆนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทำเป็นต้านร้อยนะการ CC นะครับให้สมกับการที่ปลุกมาแล้วต้าน25ก็จะทำต้านร้อยได้ง่ายขึ้นนะครับสังเกตว่า เน้นหนักไปทางเลือดนะครับแล้วก็ speed เนาะ speed อยู่ประมาณ100นะครับแล้วก็จะเป็น นะครับ HP นะครับ HP แล้วก็ HP นั่นเองนะ3ช่องเลยนะครับนี่ก็ flag นะครับ damage แรงตาม HP นะเราก็มีการธาตุเนาะแล้วก็มี damage แรงตาม speed นะครับฝั่งนี้ก็ใส่เป็น damage แรงตาม speed damage แรงตาม HP แล้วก็ crit damage นะครับเมื่อ HP ของศัตรูแย่ลงนะครับเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับไปเดี๋ยวไปดู การใช้งานกันดีกว่าเนาะนะครับนี่ replay เลยครับเพื่อนๆนะ แล้วก็การต่อสู้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าชนะมานะทุกคนนะนี่นะครับดับก็จะเป็น คู่กับ demon แสงเนาะ demon แสงนะครับแล้วก็มี DK ลม demon แสงเนี่ยคือของดีเลยนะเพื่อนๆนะหยิบไปคู่กันได้แล้วก็ถ้าฝั่งศัตรูฆ่าเราได้หรือนะครับเราฆ่าได้เนี่ยก็จะมีคาร์ลอสอีกตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีนะครับเนี่ยน้อง ผีของเรานะครับผีมืดผมขอเรียกผีมืดแล้วกันนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะก็จะเป็นแบบว่าตัว CC ค่อนข้างเยอะเนาะก็เลยแบบโดนแบนโนบาระลงไปนะครับเนาะซึ่งเขาก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าปล่อยมาเนี่ยนะปล่อยโนบาระมาเนาะแล้วก็แบบ นินมืดโดนแบนอะไรก็น่าจะเล่นลำบากนะเขาก็เลยแบนนะครับแบนโนบาระนะ safe ที่สุดแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เปิดมา demon แสงนะครับโอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่ยัดแบบทีม speed มาเลยนะโอ้โหแล้วเจอครับเจอผีมืด แล้วก็ผีมืดเนี่ยมันยังเล่นนะครับคู่กับโลโบแสงได้ด้วยนะทุกคนนะ <laughs> ใครมีโลโบแสงนะครับก็ทำมาเล่นคู่กันได้เนาะนะครับ มาถึงก็ demon แสงเนี่ยก็ระเบิดนะระเบิดตัวเองตายเนาะนะครับ แล้วก็เล่นกับคาร์ลอสอย่างเงี้ยคาร์ลอสก็แบบเรียกว่า จะได้ skill ต่อนะฮะ นี่ครับผมไปแล้วครับปากปาก โอ้โหเป็นไงเรียบร้อยตายครับเพื่อนๆนี่ได้ turn นะครับอันนี้ไม่ตายนะนิดนึงนะ แล้วก็นินยังไงครับโอ้โหนินเข้าคาร์ลอสเลยครับผมเพราะว่า ถ้ามีคาร์ลอสอยู่นะครับก็น่าจะลำบากเนาะนะฮะ แล้วข้อดีของก็คือตัวนี้เห็นไหมเกรดเต็มครับเพื่อนๆโอ้โหเปี้ยงเข้าไป เนี่ยครับ เห็นไหม เรียกว่าค่อนข้างโกงเลยนะครับเจ้าผีมืดด้วยจาก passive ของมันด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับเจอทีมที่แบบว่า ดูเพื่อนๆนะฮะทีมเจาะเนาะเรียกว่าทีมเจาะแล้วกันนะทีมบุกนะครับ แก้ด้วยทีมนี้นะครับผมเนาะใครที่กำลังหานะครับไอดีเล่นนะครับก็ค่อนข้างเชียร์นะ ถ้าไม่มี demon แสงนะครับถ้าเอาให้ดีก็มี demon แสงกับผีมืดแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็อาจจะเป็นผีมืดโลโบโลเอ้ยโลโบแสงเนาะนะครับเล่นกันได้เลยนะ เรียกว่ามันเลยเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็น DK นะจะได้แบบ เบาลงนะครับเนาะเพราะว่ามันตีแรงตาม speed นะครับ นี่อันนี้มีนานะด้วย ปาดมาไปยังเอาให้ครับเรียบร้อยตายไปแล้วครับเกิดมา คารอได้ turn ครับเพื่อนๆนะเพราะว่ามีการตายเกิดขึ้นครับ เรียบร้อยครับผมแล้วก็ตึ้มเขาให้โอ้โหเป็นไงครับ คือมันไม่ตีขี้ไงแมวมืดก็เลยตายนะเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะเพื่อนๆนะ นี่ครับตานี้เลยนะ ก็หยิบเหมือนเดิมเลยครับ3 pick เนาะแต่ว่าไม่ได้หยิบ DK ลมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เป็นโกโจกับ ในส่วนของ ดูอิดนะครับ อันนี้ลองไปดูกันนะแต่ว่าตอนนี้น่าจะแพ้นะเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าตัวเก่งอย่างปืนกลลมโดนแบนออกไปนะครับ โอ้เรียกว่าการออกแบบ combo นะสไตล์การเล่นนี่คือ ออกแบบ combo ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ demon แสงตอนนี้เป็นที่นิยมเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย คือตัวมันเล่นไม่ยากครับตัวมันเล่นง่ายทำรู้ง่ายแล้วก็ทีมที่ไปเนี่ยนะครับไปค่อนข้างสนุกนะครับผม เรียกว่าเป็นตัวเริ่มต้นเป็นตัวที่เล่นได้เลยนะเพื่อนๆนะ ตีเข้าไปครับแล้วก็เปิดเกาะนะแต่ว่า ฝั่งตรงข้ามนะครับ มีเปียกอยู่แล้วเมงูมิครับตานี้คือเจ็บตรงเมงูมิแหละผมว่านะ เอาละครับเรื่องแสงกันทุกคนนะแต่ว่าจะตายก่อนหรือเปล่าครับ จังหวะนี้นะฮะโอ้โหกโจที่มาอีกนะครับแล้วก็ฮิวขึ้นมาบอกวกไหม ไม่นะครับโอ้โหก็โดนไปแล้วผีมืดนะโดนสตันนะครับ มันป่วนจริงนะมันนะเมงูมินะครับเนี่ยเป็นตัวที่แบบแทนที่เขาจะได้ combo มันๆนะแบบไปขัดแข้งขัดขาเขาอีกนะครับ ดู เนี่ยแล้วมันก็กางปีกขึ้นมาอีกทุกคน เนี่ยถ้าเกิดเจอทีมไวๆนี่ชอบเลยนะ ยังไงครับได้ turn ไหม แต่ว่า skill ไม่เรืองแสงนะครับโอ้โหถ้าเรืองแสงนี่บอกเลยว่ายังเจ็บนะครับ โอ้เรียบร้อยนะเรียกว่าโซจะหมดแล้วนะครับผมโซหมดไปแล้วเนาะ เรียบถ้าตายนี่น่าจะตายจริงแล้วนะโอ้โหแล้วมาแล้วครับโกโจน้ำอันนี้คือไม่ไหวจริงนะทุกคนนะครับโดนแบบรัวๆเลย เมงูมิตัวป่วนเนาะ เดี๋ยวผมหาดูสักบ้านแล้วกันนะทุกคนนะ อีกสักบ้านหนึ่งสักบ้านหนึ่งอ่ะบ้านนี้เลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเป็นอีกสักบ้านหนึ่งนะครับที่จะเล่นให้ดูนะครับ ก็ demon นะครับแล้วก็ผีมืด นะครับ นี่ครับปืนกลแล้วก็ นานะนะครับผมนี่ปล่อยเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันตีไม่คลินะครับบางทีเขาอาจจะมากันคาร์ลอสไงแต่เขาแบบบางคนอาจจะไม่รู้นะแบบไม่ค่อยได้เจอไงผีมืดเอ๊ะ ผีมืดเขาเล่นยังไงกันนะนะครับโอ้โหตายไหมครับเดมอน อ่ะแล้วอย่างนี้จังหวะนี้เข้า turn ดีครับเพื่อนๆเพราะว่ามันมีคนตายไงนะครับ ดึ้มกันให้ครับโอ้โหได้ soul กลับมานะครับ นี่เก็บอีก1 soul ครับผม ปล่อยให้ยิงไปเนาะ นี่ครับ ผี skill break มาอีกแล้วโอ้โหโคตรดีนะครับ ผีมืดอ่ะชุบขึ้นมานะครับแล้วก็จังหวะนี้คาร์ลอสเข้าเก็บงานครับผมเรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะใครที่กำลังหาแนวทางการเล่น หา rune ที่ใส่เนาะนะครับนี่3 มิลแล้วนะทุกคนนะนี่ rune ประมาณนี้เลยนะครับ เลือดเยอะๆมี speed แล้วก็อันนี้ทำต้านร้อยนะครับ rune เนี่ยไม่ยากมากนะทุกคนนะแบบว่าไม่ต้องมาครับทำ speed เวอร์วังอลังการก็คือเน้นมี speed 100มีต้านร้อยแล้วก็เลือดนะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยแล้วก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณจานโก้ด้วยนะครับ คิมโอริโอนะครับที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ